เธอคิดว่าแค่ถูกตำรวจหยุดรถคือเรื่องเลวร้ายที่สุดในคืนนี้แต่เธอไม่รู้เลยว่านี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นของฝันร้ายเสียงปืนดังขึ้นกลางสายฝนศัตรูที่มองไม่เห็นกำลังซุ่มอยู่ในเงามืดและเธอรู้ทันทีนี่ไม่ใช่แค่การจับกุมธรรมดาแต่มันคือคำสั่งฆ่าเธอมีเวลาแค่ไม่กี่วินาทีตัดสินใจหนีหรือตายแต่สิ่งที่พวกมันไม่รู้คือเธอไม่ใช่เหยื่อแต่คือนักล่าที่แท้จริง ฝนตกกระหน่ำลงมาอย่างไม่ลืมหลืมตาถนนเปียกลื่นสะท้อนแสงไฟจากเสาไฟถนนที่ริบหรี่เหมือนกำลังจะดับหญิงสาวกดปากลงกับฟันแน่นมือขวากำพวงมาลัยแน่นราวกับมันเป็นสิ่งเดียวที่ยึดเธอไว้กับความเป็นจริงรถของเธอค่อยๆลดความเร็วลงเมื่อเห็นด่านตรวจข้างหน้า ไฟฉายกระทบกระจกรถพรึบเธอหรี่ตาลงมองผ่านม่านฝนตำรวจสองนายยืนอยู่ข้างหน้ารถ นายหนึ่งสวมเสื้อกันฝนเก่าๆส่วนอีกคนยืนกอดอกใต้ร่มไม้หญิงสาวสูดลมหายใจลึกกลิ่นหนังของเบาะรถผสมกับกลิ่นฝนที่ซึมเข้ามาผ่านช่องแอร์ทำให้เธอรู้สึกแปลก ฮ่าฮ่า เธอเลื่อนกระจกลงมีอะไรหรือคะนายตำรวจเสียงของเธอเรียบเฉยแต่ภายในใจกลับเต้นรัว ตำรวจนายหนึ่งโน้มตัวเข้ามาเล็กน้อยแสงไฟจากเสาไฟสะท้อนดวงตาเขาเป็นสีเหลืองส้มขอดูใบขับขี่หน่อยครับ หญิงสาวส่งบัตรให้โดยไม่พูดอะไรเธอจับตาดูสีหน้าของเขาอย่างละเอียดแม้ว่าเธอจะอยู่ในเงามืดแต่เธอรู้ดีว่าถ้าตำรวจคนนี้ฉลาดพออีกไม่กี่วินาทีเขาจะรู้ว่าเธอคือใคร เขารีตามองบัตรแล้วเลื่อนสายตาขึ้นสบตาเธอบรรยากาศรอบข้างเหมือนจะเงียบลงฝนยังตกแต่เสียงมันดูเหมือนจะห่างออกไปใบหน้าของตำรวจค่อยๆเปลี่ยนสีจากปกติเป็นความตื่นตระหนกแวบหนึ่งก่อนจะกลับมาเป็นปกติเขาส่งบัตรคืนให้ คุณทำงานที่ไหนเหรอครับเขาถามเสียงเรียบแต่หญิงสาวจับได้ถึงความสั่นไหวในน้ำเสียงนั้น เธอยิ้มมุมปากเพียงเล็กน้อยดวงตาภายใต้เงามืดเป็นประกายเยือกเย็นฉันเป็นหัวหน้าสอบสวนภายในของกรมตำรวจ ทุกอย่างเงียบสนิทตำรวจทั้งสองคนหันมามองหน้ากันท่ามกลางสายฝนที่ตกกระหน่ำลงมาพวกเขาไม่รู้เลยว่าคืนนี้จะเปลี่ยนชีวิตพวกเขาไปตลอดกาล ตำรวจนายหนึ่งกระชากเสื้อกันฝนเบาๆราวกับต้องการเรียกสติของตัวเอง ส่วนอีกคนหนึ่งยืนนิ่งราวกับหินดวงตาของเขากวาดมองใบหน้าของหญิงสาวราวกับกำลังพยายามหาคำตอบบางอย่างจากสีหน้าของเธอลมหายใจของเขาหนักขึ้นเล็กน้อยบรรยากาศรอบข้างเย็นเฉียบเหมือนอุณหภูมิลดลงทันทีที่เธอเอ่ยประโยคนั้นออกมา หัวหน้าสอบสวนภายในงั้นเหรอนายตำรวจคนที่ถือบัตรของเธอพึมพำออกมาเบาๆราวกับยังไม่อยากจะเชื่อหญิงสาวมองเขานิ่งไม่ตอบอะไรปล่อยให้ความเงียบเป็นฝ่ายทำงานเธอรู้ดีว่าในสถานการณ์แบบนี้ความเงียบอาจเป็นอาวุธที่ทรงพลังยิ่งกว่าคำพูด ตำรวจอีกคนหนึ่งรีบปรับสีหน้าให้เรียบเฉยแม้ดวงตาของเขาจะมีประกายตื่นกลัวแวบผ่านไปเพียงเสี้ยววินาทีแต่หญิงสาวก็จับได้ เธอเหลือบมองไปที่มือของเขาที่กำลังขยับเล็กน้อยเหมือนกำลังตัดสินใจบางอย่าง ขออนุญาตตรวจค้นรถครับเสียงของเขาไม่ดังมากแต่มันเต็มไปด้วยความกดดันแปลกๆหญิงสาวเอียงคอเล็กน้อยมองพวกเขาด้วยสายตานิ่งเฉียบก่อนจะพยักหน้าเชิญ ตำรวจคนหนึ่งเดินไปที่ประตูฝั่งข้างคนขับในขณะที่อีกคนยังคงยืนอยู่ข้างเธอราวกับกำลังพยายามอ่านเธอให้ทะลุในใจของเธอเริ่มมีคำถามมากมายทำไมพวกเขาถึงมีท่าทีแปลกๆเหมือนพวกเขากลัวอะไรบางอย่างหรือบางทีคืนนี้อาจมีบางอย่างที่เธอคาดไม่ถึง เสียงเปิดประตูดังขึ้นตามมาด้วยเสียงฝนที่ตกกระทบพื้นถนนเสียงฝีเท้าของตำรวจที่เดินเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆเธอได้ยินเสียงถุงมือยางเสียดสีกับเบาะรถขณะที่เขาล้วงมือลงไปสำรวจใต้ที่นั่งคนขับ ทำงานที่ไหนนะครับตำรวจอีกคนถามขึ้นอีกครั้งด้วยน้ำเสียงที่ฟังดูพยายามรักษาความสงบแต่แฝงไปด้วยความไม่มั่นคง ฉันคิดว่าคุณน่าจะรู้ดีหญิงสาวตอบกลับไปอย่างเฉยชาดวงตาของเธอจับจ้องไปที่ตำรวจอีกคนที่กำลังรื้อค้นรถของเธอเขาเปิดเก๊ะหน้ารถดวงตาของเขาเบิกขึ้นเล็กน้อยราวกับเห็นอะไรบางอย่างที่ไม่ควรอยู่ตรงนั้น เธอขมวดคิ้วหัวใจเต้นเร็วขึ้นแต่สีหน้ายังคงนิ่งสนิทตำรวจที่ค้นรถเงยหน้าขึ้นมามองหน้าคู่หูของเขาและในเสี้ยววินาทีนั้นเธอรู้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติ เจออะไรตำรวจที่ยืนข้างเธอถามเสียงแข็ง เธอพกสิ่งนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ตำรวจที่ค้นรถยกถุงพลาสติกใบเล็กขึ้นมา ข้างในมีบางอย่างที่ดูเหมือนจะเป็นผงสีขาวหัวใจของหญิงสาวกระตุกวูบเธอรู้ทันทีว่านั่นไม่ใช่ของเธอแต่เธอไม่มีทางพิสูจน์มันได้ในตอนนี้ นั่นไม่ใช่ของฉันเสียงของเธอยังคงเยือกเย็นแต่ในใจของเธอเริ่มเดือดพล่านใครบางคนวางแผนบางอย่างไว้และเธอกำลังตกเป็นเหยื่อของมัน คุณจะให้ผมเชื่อแบบนั้นหรือหัวหน้าสอบสวนภายในที่พกของแบบนี้ไว้ในรถตำรวจคนนั้นพูดพลางยิ้มเย็น เธอจ้องหน้าเขาแน่นกลิ่นฝนกลิ่นเหล็กและกลิ่นดินเปียกปะปนกันในอากาศความมืดเริ่มอบล้อมรอบตัวเธอจนเธอรู้สึกเหมือนหายใจติดขัดเสียงฝนกระทบหลังคารถดังขึ้นเรื่อยๆเหมือนเสียงหัวใจของเธอที่เริ่มเต้นแรงขึ้น คุณกำลังจัดฉากให้ฉันเธอพูดออกมาในที่สุด ตำรวจทั้งสองมองหน้ากันก่อนจะหัวเราะเบาๆคุณมีสิทธิ์พูดแบบนั้นเหรอในเมื่อหลักฐานมันอยู่ในมือผม เธอกำหมัดแน่นสมองเริ่มทำงานอย่างรวดเร็วเพื่อหาทางออกจากสถานการณ์นี้เธอไม่ได้โง่และที่สำคัญเธอไม่ได้มาที่นี่โดยบังเอิญเธอรู้ว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากลในหน่วยงานของเธอเองและตอนนี้เธอกำลังเผชิญหน้ากับมัน เธอไม่รู้เลยว่าในไม่กี่วินาทีข้างหน้าสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนี้จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างไปตลอดกาล หญิงสาวสูดหายใจลึกฝนยังคงกระหน่ำลงมาทำให้เธอรู้สึกถึงความเย็นที่ซึมผ่านเสื้อผ้าเข้าไปถึงผิวหนังเธอขยับตัวเล็กน้อยแต่ไม่มากพอให้ตำรวจสงสัยทุกการเคลื่อนไหวของเธอต้องผ่านการคำนวณเธอไม่ใช่คนที่จะมาตกหลุมพรางง่ายๆแต่คืนนี้เธอกำลังถูกดักให้ติดกับสิ่งที่เธอรู้แน่ชัดคือคนพวกนี้ไม่ได้ทำงานคนเดียว ฉันจะโทรหาทนายของฉันเดี๋ยวนี้เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่นิ่งสนิทแต่แฝงไปด้วยอำนาจเธอเลื่อนมือไปหยิบโทรศัพท์จากที่วางแขนของรถแต่ก่อนที่ปลายนิ้วจะสัมผัสหน้าจอเสียงกระชากของตำรวจคนหนึ่งก็ดังขึ้น ไม่ต้องหรอกคุณไม่มีสิทธิ์ตอนนี้เขาพูดพลางก้าวเข้ามาใกล้พร้อมทั้งคว้าโทรศัพท์ของเธอออกไปจากมือดวงตาของเขามีแววสนุกสนานปนกับความเหนือกว่าเธอรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่การจับกุมธรรมดาแต่เป็นการเล่นเกมอำนาจที่มีเดิมพันสูงมากกว่านั้น พวกคุณทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรคุณรู้ไหมว่าคุณกำลังทำผิดพลาดที่แก้ไขไม่ได้ เธอจ้องหน้าเขาไม่กระพริบพยายามจับทุกอากัปกิริยาเพื่อวิเคราะห์ ผิดพลาดเหรอตำรวจคนนั้นหัวเราะเบาๆขยับเข้ามาใกล้ขึ้นอีกเธอได้กลิ่นบุหรี่จางๆปะปนกับกลิ่นเหงื่อของเขาคนที่ทำพลาดคือคุณคุณรู้ตัวไหมว่าตัวเองขับรถเข้ามาหาเราด้วยตัวเองคุณเป็นหัวหน้าสอบสวนภายในแต่กลับตกเป็นผู้ต้องหาในคดีค้ายาเสพติด หญิงสาวขบฟันแน่นสมองเธอเริ่มวิเคราะห์สถานการณ์อย่างรวดเร็วมีใครบางคนวางหมากเอาไว้ก่อนแล้วและเธอกำลังถูกดันให้กลายเป็นเหยื่อแผนนี้ซับซ้อนและละเอียดอ่อนเกินกว่าที่จะเป็นฝีมือของตำรวจท้องถิ่นพวกนี้เพียงลำพังแปลว่าข้างหลังพวกเขาต้องมีใครบางคนคอยชักใยอยู่ คุณคิดว่าฉันโง่พอจะพกของแบบนั้นไว้ในรถตัวเองจริงๆเหรอเธอพูดเสียงเรียบแต่แฝงไปด้วยความเย้ยหยัน ตำรวจคนนั้นชะงักไปเล็กน้อยก่อนจะปรับสีหน้าให้กลับมาเป็นปกติแต่หญิงสาวจับสังเกตได้ชัดเจน ความจริงไม่สำคัญเท่ากับสิ่งที่เราจะทำให้มันเป็นเขาตอบกลับมาพร้อมรอยยิ้มเย็นยะเยือกคืนนี้ไม่มีใครช่วยคุณได้หรอกหัวหน้าสอบสวนภายในคุณอยู่ผิดที่ผิดเวลา คำพูดของเขาทำให้เธอรู้ว่ามันเลวร้ายกว่าที่คิดนี่ไม่ใช่แค่การจัดฉากเพื่อใส่ร้ายเธอแต่พวกเขาต้องการให้เธอหายไปจากโลกใบนี้ เธอกำมือแน่นสายตากวาดมองไปรอบๆฝนตกหนักทำให้ทัศนวิสัยแย่แต่เธอจับสังเกตเห็นบางอย่างที่น่าสงสัยตรงมุมถนนไกลออกไปมีรถสีดำจอดอยู่ไฟหน้าเปิดสลัวสลัวราวกับกำลังจับตามองสถานการณ์ตรงนี้เธอแน่ใจว่ามันไม่ใช่รถตำรวจจะธรรมดามันต้องเป็นคนของพวกเขาและถ้ามีคนอยู่ข้างในนั่นก็แปลว่าเธอไม่ได้มีแค่ตำรวจสองนายนี้เป็นศัตรู เธอต้องทำอะไรบางอย่างและต้องทำเดี๋ยวนี้ คุณจะเอายังไงจะปล่อยให้ฉันไปหรืออยากให้เรื่องนี้ถูกเปิดโปง เธอถามเสียงเรียบแฝงด้วยความกดดัน ตำรวจคนหนึ่งหัวเราะเบาๆก่อนจะยกมือขึ้นทำเป็นครุ่นคิดผมคิดว่าเรามีทางออกที่ดีกว่านั้น แล้วทันใดนั้นเองเสียงปืนก็ดังขึ้นในความมืด เสียงปืนดังขึ้นกลางสายฝนทำให้ทุกอย่างหยุดนิ่งชั่วขณะหญิงสาวรีบหมุนตัวไปตามสัญชาตญาณหลบหลีกอันตรายที่ไม่รู้ว่ามาจากทิศไหนกระสุนพุ่งเฉียดผ่านด่านไปกระทบเข้ากับกระจกหน้ารถของเธอแตกกระจายเป็นเสียงเสียงเสียงกระจกแตกผสมกับเสียงฝนและเสียงหัวใจที่เต้นแรงของเธอทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก ตำรวจทั้งสองนายสะดุ้งหันขวับไปมองทิศทางที่เสียงปืนดังขึ้นมือของพวกเขาขยับไปที่ปืนพกข้างเอวใบหน้าของพอวกเขาแสดงให้เห็นถึงความตื่นตระหนกที่แท้จริงพวกเขาไม่ได้เป็นคนยิงงั้นใครเป็นคนยิงกันแน่หรือว่าคืนนี้ไม่ได้มีแค่เธอที่เป็นเหยื่อของแผนนี้ เธอใช้ช่วงจังหวะที่ทั้งสองคนเสียสมาธิกระโจนไปข้างหน้าโดยไม่คิดให้เสียเวลาเสียงปืนดังขึ้นอีกนัดเธอก้มตัวต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้พุ่งเข้าไปหลบหลังรถของตัวเองขณะที่เสียงฝีเท้าของตำรวจทั้งสองนายดังระรัวพวกเขากำลังหาที่กำบังเหมือนกันแสดงว่าพวกเขาเองก็ไม่รู้ว่ากำลังเผชิญหน้ากับอะไร สายฝนยังคงตกหนักเสียงฟ้าร้องทำไทยบรรยากาศยิ่งตึงเครียดเธอพยายามควบคุมลมหายใจไม่ให้รัวเร็วเกินไปต้องคิดให้ไวตอนนี้ศัตรูของเธอไม่ใช่แค่ตำรวจสองนายนี้แต่ยังมีมือสังหารอีกคนที่ซุ่มอยู่ที่ไหนสักแห่งและเป้าหมายของมันอาจเป็นเธอหรืออาจเป็นพวกตำรวจเอง เธอชะเง้อมองไปยังรถสีดำที่จอดห่างออกไปไฟหน้ารถดับลงแล้วมันหายไปไหนหรือว่าคนขับลงมาแล้วเธอกำลังเผชิญหน้ากับอะไรพวกนี้เป็นใครกันแน่และที่สำคัญที่สุดเธอจะเอาตัวรอดจากสถานการณ์นี้ยังไง เสียงปืนดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้พุ่งเข้ามาใกล้กว่าเดิมกระสุนกระทบเข้ากับท้ายรถของเธอทำให้เกิดประกายไฟเล็กๆเธอกัดฟันแน่นรู้ว่าต้องขยับตัวก่อนที่พวกมันจะหาเป้าหมายเจอเธอเหลือบมองไปยังตำรวจทั้งสองนายพวกเขากำลังซ่อนตัวอยู่หลังป้ายริมถนนหนึ่งในนั้นกำลังพูดอะไรบางอย่างผ่านวิทยุแต่เสียงฝนกลบทุกอย่าง เธอขยับตัวต่ำที่สุดก่อนจะเคลื่อนที่ไปยังด้านข้างของรถเธอต้องหาอาวุธต้องทำอะไรสักอย่างเธอเปิดประตูด้านนอกคนขับอย่างรวดเร็วคว้ากระเป๋าใต้เบาล้วงเข้าไปควานหาสิ่งที่เธอเก็บไว้เป็นกรณีฉุกเฉินปืนพกขนาดเล็กกระบอกหนึ่งเธอปลด safety อย่างรวดเร็วก่อนจะหันกลับไปมองตำแหน่งที่คนยิงซุ่มอยู่ สายตาของเธอจับจ้องไปยังเงาตะคุ่มที่อยู่ตรงต้นไม้ริมทางเธอเห็นมือปืนมันขยับตัวช้าๆเหมือนกำลังเล็งเป้าเธอสูดหายใจลึกก่อนจะโผล่ขึ้นมาอย่างรวดเร็วและเหนี่ยวไกเสียงปืนของเธอแตกกระจายไปในความมืดเธอไม่รู้ว่ากระสุนโดนเป้าหมายหรือไม่แต่เงานั้นขยับถอยหลังแสดงว่าเธอทำให้มันเสียสมดุลได้ ตำรวจสองนายหันมาทางเธอสีหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความตกใจและไม่แน่ใจพวกเขาไม่ได้คาดคิดว่าเธอจะมีปืนหรือกล้ายิงพวกเขากำลังลังเลว่าจะทำยังไงกับเธอแต่ตอนนี้ไม่มีเวลาให้ลังเล ถ้าพวกคุณไม่อยากตายก็ช่วยฉันจับไอ้นั่นเธอตะโกนออกไป พวกเขามองหน้ากันก่อนที่หนึ่งในนั้นจะพยักหน้าเธอรู้ดีว่าพวกเขาไม่มีทางเลือกเสียงปืนดังขึ้นอีกครั้งพวกเขารีบชักปืนออกมาพร้อมยิงสวนกลับไป ฝนยังคงตกลงมาเสียงปืนยังไม่หยุดและคืนนี้ยังอีกยาวไกล เธอพุ่งตัวต่ำพลิกไปอีกด้านของรถขณะที่เสียงปืนดังระรัวกระสุนพุ่งเข้าใส่ที่ที่เธออยู่เมื่อครู่เศษโลหะแตกกระจายใส่แขนเธอทำให้รู้สึกแสบวูบแต่เธอไม่มีเวลาสนใจตำรวจสองนายเริ่มเคลื่อนที่ไปอีกด้านของถนนพยายามบีบวงล้อมมือสังหารที่ซุ่มอยู่ริมทางเสียงฝีเท้าของพวกเขาเร่งจังหวะขึ้นขณะที่เสียงฝนดังก้องไปทั่วเธอหรี่ตาลงพยายามมองผ่านม่านฝนไปยังเงาร่างที่ยังขยับอยู่ตรงมุมมืดของต้นไม้ เธอสูดหายใจลึกขยับปืนในมือให้มั่นใจก่อนจะพุ่งออกจากที่กำบังอย่างรวดเร็วยิงสวนไปอีกสองนัดกระสุนพุ่งเข้าใส่เงานั้นหนึ่งนัดกระทบเข้ากับกิ่งไม้แต่อีกนัดเหมือนโดนบางอย่างเพราะเงาร่างนั้นสะดุ้งและขยับถอยหลังอย่างรวดเร็วเธอไม่รอช้าเร่งฝีเท้าพุ่งไปข้างหน้าขณะที่ตำรวจทั้งสองนายเริ่มล้อมพื้นที่อย่างเป็นระบบ วางปืนลงแล้วออกมาตำรวจคนหนึ่งตะโกนออกไปแต่ไม่มีเสียงตอบรับมีเพียงเงานั้นที่ถอยลึกเข้าไปในความมืดเธอรู้ดีว่าอีกฝ่ายกำลังหาทางหนีและเธอไม่มีทางปล่อยให้มันเกิดขึ้นได้เธอรีบเร่งฝีเท้าพุ่งตามไปก่อนที่มันจะหายไป ร่างในความมืดพุ่งตัวออกจากที่ซ่อนวิ่งตรงไปยังรถสีดำที่จอดอยู่ไกลออกไปมันพยายามจะหนีเธอยกปืนขึ้นเล็งไปที่ขาของมันแต่ก่อนที่เธอจะทันเหนี่ยวไกเสียงปืนของตำรวจอีกนายก็ดังขึ้นก่อนกระสุนพุ่งเข้าที่ไหล่ของมืออสังหารทำให้มันเสียหลักล้มลงไปกลิ้งกับพื้น เธอไม่รอให้มันตั้งตัวเธอพุ่งเข้าไปกระชากปืนออกจากมือของมันก่อนจะกดแขนมันลงกับพื้นฝนยังคงตกลงมาอย่างหนักจนผมเธอแนบติดกับใบหน้ามือของเธอสั่นเล็กน้อยจากอะดรีนาลีนที่พุ่งขึ้นสูงตำรวจอีกนายวิ่งเข้ามาช่วยจับมือสังหารกดมันลงกับพื้นขณะที่อีกคนรีบหยิบกุญแจมือออกมา เธอมองหน้ามันครั้งแรกใบหน้าภายใต้ใต้เหมือดให้เห็นชายคนหนึ่งอายุประมาณสี่สิบต้นๆมีรอยแผลเป็นยาวที่แก้มขวาดวงตาของมันเต็มไปด้วยความโกรธและความสิ้นหวังเธอรู้ว่าเธอเคยเห็นหน้ามันที่ไหนสักแห่งมาก่อนแต่ยังนึกไม่ออก ใครส่งแกมา เธอถามเสียงเรียบพยายามคุมสติแม้ว่าร่างกายจะสั่นจากความหนาวและแรงกดดันของสถานการณ์ ชายคนนั้นหัวเราะเบาๆแม้ว่าจะเจ็บไหล่จากกระสุนที่ฝังเข้าไปแต่มันยังคงแสดงท่าทีเยาะเย้ย เธอคิดว่าเธอจับฉันได้แล้วงั้นเหรอ มันพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ เธอรู้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติเธอหันขวับไปมองรอบๆและทันใดนั้นเสียงเครื่องยนต์ก็ดังขึ้นรถสีดำที่จอดอายุไม่ไกลเริ่มขยับและพุ่งตรงมาทางพวกเขาด้วยความเร็วสูง หลบไปเธอตะโกนออกมาพร้อมกระโดดออกจากทางรถตำรวจทั้งสองนายกระชากร่างของมือสังหารออกไปให้พ้นทางขณะที่รถคันนั้นพุ่งผ่านไปอย่างเฉียดฉิวก่อนจะเบรกกระทันหันประตูรถเปิดออกชายสองคนในชุดดำก้าวออกมาพร้อมอาวุธในมือ เธอรู้แล้วว่าคืนนี้ยังไม่จบเธอกำปืนเตรียมตัวสำหรับการต่อสู้อีกครั้งและเธอรู้ว่าคนพวกนี้มาเพื่อฆ่าไม่ใช่เพื่อช่วยเหลือใครเลย เสียงเครื่องยนต์คำรามก้องไปทั่วสายฝนกระสุนพุ่งสวนออกมาจากเงามืดเธอพุ่งตัวลงต่ำหลบอยู่หลังกองเศษหินริมถนนขณะที่ตำรวจสองนายเปิดฉากยิงสวนกระสุนสุนสาดเข้าใส่ชายชุดดำที่ก้าวออกมาจากรถสีดำพวกมันเคลื่อนที่เป็นระบบมืออาชีพคนหนึ่งหมอบนยิงอย่างแม่นยำอีกคนพยายามเข้าอบล้อมเธอรู้ทันทีว่าพวกนี้ไม่ใช่อาชญากรทั่วไปแต่เป็นคนที่ถูกฝึกมาเพื่อภารกิจแบบนี้โดยเฉพาะ เธอเปลี่ยนตำแหน่งอย่างรวดเร็วพุ่งไปอีกด้านของรถก่อนจะโผล่ขึ้นมายิงกระสุนพุ่งเข้าใส่หนึ่งในนั้นชายคนนั้นล้มลงไปกุมแขนตัวเองที่โดนยิงแต่ยังไม่หยุดขยับเธอรู้ว่าพวกมันจะไม่ยอมแพ้แค่นี้เสียงฟ้าร้องดังกระหึ่มพร้อมแสงแวบจากฟ้าแลบที่เผยให้เห็นใบหน้าของชายอีกคนที่กำลังเล็งปืนมาทางเธอเธอพลิกตัวหลบก่อนกระโจนไปหลังกองขยะริมทาง ตำรวจสองนายเริ่มรุกคืบเข้าประชิดเป้าหมายกระสุนแลกกันไปมาจนเปลือกถนนสะเก็ดแตกกระจายมือสังหารที่ถูกจับเมื่อครู่กำลังพยายามคลานหนีเธอไม่ปล่อยให้มันรอดไปได้เธอรีบพุ่งเข้าไปกระชากคอเสื้อมันก่อนจะทุบเข้าที่ท้ายทอยจนมันหมดสติ มันต้องการอะไรจากคุณตำรวจนายหนึ่งตะโกนถามขณะยิงสวนกลับไปอีกสองนัด มันไม่ได้มาแค่จับฉัน มันมาเพื่อเก็บฉัน เธอพูดขณะที่ลุกขึ้นอย่างรวดเร็วเปลี่ยนซองกระสุนในมือ เธอรู้ว่านี่ไม่ใช่แค่การล่อให้ติดกับแต่นี่เป็นการกำจัดพยานเธอถูกดึงเข้าไปอยู่ในเกมที่ใหญ่กว่าที่คิดคอนอพวกนี้ไม่ได้มาเพราะเธอพกยาเสพติดแต่เพราะเธอกำลังเข้าใกล้อะไรบางอย่างที่พวกมันไม่ต้องการให้ใครล่วงรู้และตอนนี้เธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องสู้ให้ถึงที่สุด ชายชุดดำอีกคนหนึ่งพุ่งตัวออกมาจากเงามืดตรงเข้าหาตำรวจนายหนึ่งก่อนจะปัดปืนของเขากระเด็นทั้งคู่ปะทะกันตรงกลางถนนเธอพุ่งเข้าไปช่วยแต่ต้องหยุดกระทันหันเมื่อเห็นเงาอีกเงาหนึ่งพุ่งมาทางเธอเธอก้มตัวต่ำก่อนจะยิงสวนไปอีกหนึ่งนัดกระสุนทะลุเข้าไหล่มันทำให้มันชะงักก่อนที่เธอจะตามเข้าประชิดเตะมันล้มลงไปกับพื้น เลือดของมันผสมไปกับสายฝนที่ไหลเป็นทางเธอหอบเล็กน้อยก่อนจะหันกลับไปมองรอบๆชายชุดดำคนสุดท้ายเห็นสถานการะไม่ดีรีบพุ่งกลับขึ้นรถก่อนจะเหยียบคันเร่งเสียงล้อบดไปกับถนนอย่างแรงก่อนที่รถจะพุ่งออกไปด้วยความเร็วสูง มันหนีไปแล้วตำรวจนายหนึ่งตะโกนออกมา เธอรีบคว้าวิทยุจากตัวตำรวจแจ้งสกัดรถสีดำทะเบียนนี้เดี๋ยวนี้เธอกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ไฟสัญญาณตำรวจเริ่มดังขึ้นไกลออกไปเธอรู้ว่าการไล่ล่าเพิ่งเริ่มต้นและคืนนี้ยังไม่จบง่ายๆแต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือเธอไม่ได้ตกเป็นเหยื่อเธอคือผู้ล่าและคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดกำลังจะได้รู้ว่าพวกมันเลือกศัตรูผิดคนแล้ว